การชำระราคาอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ซื้อ แปลว่าถ้าของมันยังบกพร่องเราก็ยังไม่จ่ายตังค์ นะฮะมันเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะครับ เรื่องซื้อขายก็ เน้นในสิ่งเหล่านี้ให้นักศึกษาอ่านหนังสือเจาะๆในประเด็นเหล่านี้นะครับ เรื่องวันท่งวันที่โอนกรรมสิทธิ์กันเมื่อใดนะครับ ซื้อขายรถยนต์นี่ต้องไปจดทะเบียนไหม กรรมสิทธิ์เกี่ยวกับการจดทะเบียนไหมครับ ซื้อขายรถยนต์เหมือนซื้อขายปากกาหนึ่งด้ามเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเช่นเดียวกันนะครับ การซื้อขายก็น่าจะมีประมาณนี้12ข้อนะครับ แล้วก็มีเรื่องการขายทอดตลาดนิดนึงนะครับก็คือถามว่า ไม่ใช่ถามว่าให้นักศึกษาดูในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคู่สัญญาว่ามีใครบ้างนะครับก็จะมีตัว เจ้าของทรัพย์แล้วก็มีคนที่ให้ราคาสูงสุดเนี่ยจะเป็นคู่สัญญากันคนอื่นจะไม่เกี่ยว คนที่จัดก็จะไม่ได้คู่สัญญาคล้ายๆกับเช็คนะครับตรงนี้ธนาคารทำหน้าที่ในเรื่องเช็ค แต่คนขายทอดตลาดก็จะทำหน้าที่บางประการก็คือตามเก็บเงินให้กับผู้ที่ให้ราคาสูงสุดมาให้ได้ ถ้าตามมาไม่ได้ก็มีหน้าที่2อย่างคือ1จัดให้มีการขายทอดตลาดทรัพย์ครั้งใหม่ เพื่อจะนะฮะแล้วถ้าเงินยังขาดเท่าใดก็ตามไปเก็บจากคนที่ให้ราคาสูงสุดเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่จัดใหม่แล้วทำอะไรไม่ได้คนขายทอดตลาดรับผิดชอบต่อเจ้าของทรัพย์ นะครับอันนี้คือประเด็น คล้ายๆกับที่บริษัทแจ๊สเขาทำประมูลเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เน้นเท่านี้นะครับเรื่องขายทอดตลาด นักศึกษาครับแล้วเราก็เข้าสู่เรื่องสุดท้ายซึ่ง